นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาชมฟาร์มหมูเพิ่น ทางบ้านม่วงโป้ นี่แหละอาหารเพิ่นก็ได้ เพิ่นให้กินแบบเรียบง่าย หมูเพิ่นเบิด ผู้ใดอยากเลี้ยง มานำเพิ่นเด้อ แม่พันธุ์เพิ่นเบิด เจ้าของเพิ่นสุดหล่อเพิ่น โยนผักตบให้มันกิน ไปเอามาแต่ไสล่ะผักตบ ไปเอามาแต่ไส ปลูกเองเด้ นี่พี่น้อง พ่อพันธุ์เพิ่นก็มี เพิ่นก็สิขายอยู่นี่ ไผมักก็มาเบิ่งมาชมเพิ่นเด้อ ฟาร์มเพิ่นอยู่บ้านม่วงโป้ เดี๋ยวเบอร์โทรเพิ่นสิส่งให้ทีหลัง นี่หมูเพิ่นเบิดครับ นี่พี่น้อง มีแต่แม่งามๆ ครับ เอาคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้ามีแนวใดดีๆ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งใหม่ อย่าลืมฝากติดตามเด้อครับผม ขอบคุณครับ